Hello everyone, are you bored in self quarantine at home? เบื่อกันไหมคะ กักตัวอยู่แต่บ้าน บางคนน่ะก็ happy กับการได้ work at home แต่บางคนน่ะได้ happy กับการได้ shop at home รู้เลย หลายคนก็น่าจะกด ซี เอฟ Shopping Online กันอย่างเมามันใช่ไหมคะ ก็เหมือน Kru Blue นั่นแหละค่ะ ในเนี้ยแน่นเลยอ่ะ งั้นอย่าให้การช้อปปิ้งของเรามันเสียเปล่านะคะ เรามาเรียนรู้สิ่งที่อยู่ในนี้กันดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้สิ่งที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าเนี่ย หลายคนสับสนกันไหมคะว่าจริงๆแล้วฝรั่งเขาใช้คำว่า wardrobe หรือว่า closet ที่แปลว่าตู้เสื้อผ้าในภาษาอังกฤษกันแน่ จริงๆแล้วทั้งสองคำนี้กด dictionary มาไม่ผิดนะคะ เพียงแต่ว่าคำว่า wardrobe เป็นภาษาอังกฤษแบบ British หรือว่าแบบอังกฤษ ส่วนคำว่า closet เป็นภาษาอังกฤษแบบอเมริกันค่ะ และตอนที่เราเข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ โดยเฉพาะที่เป็นเว็บไซต์ต่างประเทศ หลายคนสงสัยกันไหมคะว่าชนิดของเสื้อผ้าเนี่ย มันไม่ได้มีแค่คำว่า shirt คำว่า skirt คำว่าเอ่อ trousers หรือคำว่าเอ่อ dress นะคะ มันยังมีชนิดของเสื้อผ้าที่เป็นคำภาษาอังกฤษแปลกๆ ไม่คุ้นหู ไม่คุ้นชินนะคะ มันมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนกันค่ะ
ชนิดแรกก็คือเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า T-shirt ค่ะ โดยแบบคอกลมเราจะเรียกย่อยไปอีกว่า crew neck นะคะ ตัวนี้เรียกว่า polo shirt ค่ะ ที่มาก็ตามชื่อเลยนะคะ ในอดีตเขาดัดแปลงไว้สำหรับนักกีฬาโปโลค่ะ ตัวนี้เราเรียกว่า long sleeve T-shirt ค่ะ ก็ตามชื่อเลยนะคะ ก็คือเสื้อแขนยาวค่ะ มาถึงชนิดนี้นะคะ เนี่ยแหละค่ะที่เราเรียกเขาว่า shirt นะคะ ก็จะมีปกมีกระดุมผาหน้าแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือชุด dress นะคะ น่าจะรู้จักกันทุกเพศทุกวัยเนาะ ส่วน สาม ตัวต่อไปนี้เราจะเรียกเขาว่า blouse ค่ะ blouse ก็คือเสื้อส่วนบนของคุณผู้หญิงนั่นเองค่ะ ส่วนตัวนี้เราเรียกว่า peplum blouse ค่ะ peplum blouse ก็จะเป็นลักษณะของเสื้อผู้หญิงที่จับจีบบริเวณช่วงเอวและสะโพก ช่วยพรางหุ่นสาวๆได้ดีเลยค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่สูทนะคะ เราเรียกว่า blazer ค่ะ โดย blazer จะมีลักษณะคล้ายๆสูทแต่เป็นทางการน้อยกว่า แยกกันง่ายค่ะ เพราะว่าสูทจะต้องใส่คู่กับกางเกงหรือกระโปรง ที่ตัดจากผ้าสีเดียวกันชนิดเดียวกันเท่านั้นค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้เราเรียกว่า sport clothes หรือ sport jacket นะคะ ก็จะเป็นทางการน้อยที่สุดเลยค่ะ เอาไว้ใส่แบบเก๋ๆ sport sport นะคะ
ยังไงกันบ้างคะ หลายคนก็น่าจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆติดตัวไปให้ช็อปอย่าง smart แล้วนะคะ ตอนนี้ต้องขอตัวไปพักก่อนนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเหนื่อยมากเลย แล้วมีโอกาสเรามาเจอกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย